รถไฟฟ้าจุดเริ่มต้นสู่รถไร้คนขับ Autonomous Car การปฏิวัติสู่อุตสาหกรรมยุค 4.0 หรือดิจิตอลแพลตฟอร์ม เรื่องราวมันจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้นะครับ ก่อนไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตความรู้นะเทคโนโลยีเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคตที่น่าสนใจทั่วโลกกัน จะเห็นได้ว่าในการปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่ละยุคนะมันก็จะมี core เทคโนโลยีที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆมากขึ้น อย่างในยุคของเรานะครับเราก็จะบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันโอ้โหแรงขึ้นแต่เดิมมากเลยนะครับถ้าใครจำได้นะเคยใช้อินเทอร์เน็ต 56K ขูดบัตรถ้าเกิดทันเนาะโอ้กว่าจะต่อติดแล้วติดอีกยากเย็นเหลือเกินเดี๋ยวนี้นะพอ 3G มาเป็น 4G นะเกิดอุตสาหกรรมสร้างคอนเทนต์อย่างวิดีโอที่คุณดูอยู่ตอนนี้ พอเป็น 5G มันก็จะส่งข้อมูลได้ไวขึ้นนะฮะอย่างมือถือเองวันนี้ก็โอ้โหทำงานได้หลากอย่างพอๆกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่ต้องแทบทำงานบนคอมพิวเตอร์นะทุกอย่างทำงานบนมือถือนะครับเก็บข้อมูลในคลาวด์นะครับมีระบบ Big Data นะครับในการเก็บข้อมูลจำนวนมากๆ เพื่อเอาไปประมวลผลใน AI นะซึ่ง AI ก็ประมวลผลทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นี่เองนะครับจะเห็นว่าเทคโนโลยีอุตสาหกรรมใหม่ก็เกิดขึ้นในยุค 4.0 แบบนี้นะครับถ้าจะพูดให้ตัวอย่างให้ชัดมากขึ้นนะผมขอยกตัวอย่างประเทศบอกว่าเป็นต้นแบบของอุตสาหกรรมยุค 4.0 เลยนั่นก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยต้องยอมรับว่าวันนี้นะครับเขาเป็นผู้นำในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะซึ่งทางโจไบเดนก็ยังบอกว่าเรายังตามหลังจีนอยู่นะประธานาธิบดีของอเมริกาบอกว่าวันนี้อเมริกายังตามหลังจีนอยู่เยอะนะครับเพราะจีนเองเคยมีปณิธานว่าเขาเนี่ยจะทำให้รถยนต์ในประเทศเนี่ยเป็นไฟฟ้าแบบ 100% เลยภายในปี 2030 นะลดการนำเข้าน้ำมัน อย่างที่รู้กันว่าน้ำมันเนี่ยคือแบบจีนนำเข้ามหาศาลเพราะเวลาเกิดสงครามการค้าเนี่ยก็จะถูกกีดกันเรื่องของน้ำมันถูกบีบเรื่องน้ำมันนะซึ่งเป็นจุดอ่อนของจีนจีนก็เลยตัดปัญหานะครับพยายามจะนำเข้าน้ำมันให้น้อยที่สุดก็คือดันเรื่องของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านี่เองแต่จีนไม่ได้มองแค่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวในการขับเคลื่อนนะครับเขามองไปถึงการต่อยอดเรื่องของอัตโนมัติคาร์หรือรถไร้คนขับนะเพื่อมันทำให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ๆอย่างการขนส่งที่ไม่ต้องเปลืองใช้แรงงานคนเอาคนไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับซึ่งตอนนี้จีนก็พยายามทำนะแต่จุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้จีนโตแบบก้าวกระโดดได้อย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือจีนเปิดให้เทสลาเข้ามาลงทุนในประเทศนะอย่างกิกะเซี่ยงไฮ้นะครับมันก็เลยเกิดการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมในการสร้างรถยนต์ไฟฟ้านะครับจนไปถึงรถไร้คนขับนี่เองนะอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เทสลาเก่งนะครับในการสร้างรถแบบยานยนต์แบบสมัยใหม่นะก็ไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับเขาสิ่งที่เขามองว่าเป็นแก่นของ Tesla จริงๆก็คือซอฟต์แวร์อย่าง Full Self Driving นี่เองนะก็คือระบบขับเคลื่อนแบบไร้คนขับนะครับซึ่งวันนี้นะฮะ Tesla เนี่ยเขาก็พยายามเก็บข้อมูลนะครับในการประมวลผลผ่านเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ไปประมวลผลทำให้รถมันขับอย่างที่เราเรียกว่า Autopilot แต่ Autopilot มันก็แค่ช่วยในบางส่วนใช่ไหมแต่ Full Self Driving คือขับแบบปล่อยมือ 100% ได้สามารถให้รถมัน handle ชีวิตเราได้เลยนะครับ นั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้เนี่ยพอเทสลาเข้ามานะครับแล้วมีเป้าหมายเดียวกับจีนนะจีนก็เลยมองว่าเนี่ยแหละเขาจะเอาตรงเนี้ยสร้างสิ่งแวดล้อมมาเพื่อเร่งให้ในประเทศเนี่ยแบรนด์ของจีนเนี่ยสร้างรถไร้คนขับขึ้นมาให้ได้ เมื่อพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับหลายคนก็บอกว่าเอ้ยมันก็แค่รถยนต์ที่เอาพลังงานไฟฟ้ามาใช้เสียบชาร์จไฟบ้านเข้ามาเอาไฟเข้าแบตเตอรี่ไฟจากแบตเตอรี่ไปขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าเกิดการเคลื่อนที่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องมีการซ่อมบำรุงถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหัวเทียนจุกจิกเหมือนอย่างรถน้ำมันหากมองผิวเผินอาจจะใช่นะครับแต่ถ้ามองดีๆลึกลงไปเนี่ยทุกอย่างมันเป็นระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มีซอฟต์แวร์ควบคุมหรือมันจะเป็นเรียกว่าเป็นดิจิตอลแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้นะครับถ้ามองดีๆมันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมที่เป็นรถน้ำมันที่อยู่มาอย่างยาวนานเนาะจากงาน World Economic Forum นะครับงานเสวนาด้านเศรษฐกิจระดับโลกนะซึ่งก็มีการชวนบริษัทเอกชนชั้นนำนะกว่า 17 อุตสาหกรรมเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยนะซึ่งวันนี้เขาก็บอกว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ที่กล่าวก็คือนายคลาวชวับนะครับผู้ก่อตั้ง World Economic Forum นะซึ่งเขาพูดไว้ในปี 2016 นะครับถ้าใครอยากจะเอาไปดูนะไปลองโหลดหารายละเอียดมาอ่านนะโอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆนะครับหลักๆเลยเขาบอกว่าวันนี้นะครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุค 4.0 เนี่ยหัวใจสำคัญมันคือทุกอย่างจะถูกขับเคลื่อนด้วยดิจิตอลแพลตฟอร์มนะหรือเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วก็เรื่องของ automation การขับเคลื่อนอัตโนมัตินะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์ทั้งหลายเนี่ยจะมีความเป็นระบบอัตโนมัติเข้ามามากขึ้นเนาะซึ่งอุตสาหกรรมที่จะรับผลกระทบนะก็คืออุตสาหกรรมยุค 3.0 นี่เองนะครับจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างหนักและรวดเร็วมากๆเลยเนาะซึ่งหลายคนก็อาจมาพูดถึงตรงนี้อาจจะงงว่าเฮ้ยไอการปฏิวัติอุตสาหกรรมมันคืออะไรนะเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่มันเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายแล้วมันนับครั้งยังไงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมมันก็คือการสร้างผลผลิตให้มากกว่าเดิมนะคือมนุษย์เราเนี่ยมันมีการวิวัฒนาการเข้ามาเรื่อยๆนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องวิวัฒนาการด้านปัจจัย4นะครับเรื่องอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยใช่ไหมเราอยากจะสร้างผลผลิตให้มากขึ้นยุคแรกเราหาอาหารจากการล่าสัตว์ถูกไหมพอเราล่าสัตว์ออกไปล่าบ้างได้บ้างวันนี้อดกินบ้างนะครับก็เลยเริ่มจะมาทำเกษตรกรรมเพื่อให้เรามีกินได้ทุกวันนะมีเริ่มทำฟาร์มนะครับเขาเรียกว่าเป็นยุคเกษตรกรรมเนาะหลังจากนั้นนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยคนมันเริ่มมากขึ้นนะครับอาหารเริ่มไม่พอกินทำฟาร์มเกษตรเริ่มไม่พอกินแล้วก็เลยเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมนะก็คือผลิตจำนวนมากๆนะครับสร้างผลผลิตมากกว่ายุคเกษตรกรรมเป็น10เป็นร้อยเท่านะครับฉะนั้นนะฮะในอุตสาหกรรมเนี่ยหลักๆก็คือใช้เครื่องจักรมาเป็นตัวสร้างผลผลิตให้มากขึ้นนี่เองเนาะซึ่งไอ้หัวใจในการที่ทำให้เครื่องจักรมันทำงานแรงงานแทนคนกับสัตว์เนี่ยนั่นก็คือเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมนี้เองนะครับซึ่งวันนี้เราแบ่งออกเป็น4ยุคนะครับยุคแรกนะครับการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่1นะหรือเราเรียกยุค Steam Engineering นะครับหรือยุคเครื่องจักรไอน้ำนี่เองเนาะซึ่งยุคนั้นก็คือเริ่มตั้งแต่ปี 1760 ถึงปี 1820 นะครับก็เป็นการเอาเทคโนโลยีนะเครื่องจักรไอ้น้ำเอาน้ำมาต้มให้เดือดนะครับแล้วก็เอาไอ้น้ำที่มีแรงดันสูงเนี่ยไปหมุน turbine ให้เกิดการเคลื่อนที่ก็เกิดเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่อย่างรถไฟไอ้น้ำอย่างที่เราเคยเห็นนะครับเกิดการเคลื่อนที่เครื่องทอผ้าอะไรทั้งหลายที่เป็นเครื่องจักรก็ตอนนั้นก็คือใช้พลังงานจากเครื่องจักรไอ้น้ำทั้งหมดนะฮะก็แทนที่จะใช้แรงงานคนกับสัตว์นะครับก็ใช้แรงงานเครื่องจักรก็ถือว่าเป็นยุคแรกที่เริ่มเอาเครื่องจักรมาใช้จากเทคโนโลยี Steam Engine นะหรือเครื่องจักรไอน้ำนะมาสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่2นะครับยุคที่2นะครับเริ่มตั้งแต่ปี 1880 นะถึงปี 1900 นะครับก็คือยุคของ Electricity เนาะหลังจากที่เรานะปฏิวัติยุคแรกมานะครับเราก็มีการค้นพบไฟฟ้านะครับพอค้นพบไฟฟ้าก็มีการเอามาค้นพบเรื่องของเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับเรื่องของน้ำมันก๊าซธรรมชาตินะก็เกิดเครื่องจักรขนาดใหญ่นะซึ่งยุคนั้นต้องบอกว่าเป็นยุคที่เขาสร้างอุตสาหกรรมหนักไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมหล่อเหล็ก เกิดการหลอมเหล็กขึ้นมานะครับอุตสาหกรรมที่เอามาได้ใช้ในระบบสายพานการผลิตนะครับถ้านึกภาพนะระบบสายการผลิตที่เพื่อสร้างผลผลิตเยอะๆหรือ mass production เนี่ยก็อย่างพวกรถยนต์นะถ้าในวงการรถยนต์เราก็จะเห็นอย่าง Ford นะ Ford เนี่ยเขาก็ลดต้นทุนนะในการสร้างรถออกมาเยอะๆนะใช้เขาเรียกว่า mass production ก็คือระบบสายพานการผลิตโดยใช้เครื่องจักรเหล่านี้เข้ามาทำงานนะครับหรืออย่างโตโยต้าเองนะฮะแล้วก็มีเรื่องการสร้างอุปกรณ์ผลิตชิปอิเล็กทรอนิกส์ออกมานะครับก็คือในยุคนั้นเนี่ยก็คือใช้เครื่องจักรทำงานออกมามาถึงยุคที่3นะครับก็เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่3หรือยุคคอมพิวเตอร์นี่เองนะอันนี้ต้องนับมาตั้งแต่ปี 1900 บวกๆเลยก็ว่าได้นะครับยุคนั้นนะเราเริ่มคิดค้นคอมพิวเตอร์ออกมานะครับซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ทำหน้าที่ในการประมวลผลตัดสินใจแทนคนนะครับมันก็ทำให้เกิดอุตสาหกรรมแบบใหม่ขึ้นมาก็คืออุตสาหกรรมที่ใช้ความคิดนะสร้างมูลค่ามากกว่าในการผลิตสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำซอฟต์แวร์อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ก็เกิดจากคอมพิวเตอร์นะครับใช้โปรแกรมสร้าง นวัตกรรมขึ้นมาใหม่ๆเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตออกมาเกิดการสื่อสารเก็บข้อมูลมากขึ้นนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของยุคคอมพิวเตอร์นะครับมันก็พลิกโฉมอุตสาหกรรมไปอีกยุคหนึ่งนะหลังจากนั้นนะครับก็เกิดมาเป็นยุคอุตสาหกรรม 4.0 นะครับหลังจากที่เรามีคอมพิวเตอร์แล้วนะครับคอมพิวเตอร์มันก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆอินเทอร์เน็ตก็เริ่มมีความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเห็นว่ามันก็ต่อยอดกันมานะซึ่งวันนี้นะไอยุค 4.0 นะเขานับมาตั้งแต่ปี 2015 บวกๆนะครับคือทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับเราก็คือเราเห็นว่าคอมพิวเตอร์มันประมวลผลด้วยดิจิตอลใช่ไหมฉะนั้นพอวันนี้อินเทอร์เน็ตมันเร็วขึ้นนะครับประมวลผลได้เร็วขึ้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะมันก็สร้างนวัตกรรมออกมาไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ IoT Internet of Things นะครับอุปกรณ์ที่มันสื่อสารดิจิตอลได้ระบบ Cloud Computing นะครับการเก็บข้อมูลประมวลผลคอมพิวเตอร์ส่วนกลางนะครับระบบ Big Data นะครับการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่แล้วก็ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือเรียกว่า AI Artificial Intelligence นี่เอง ถ้าพูดถึงรถไร้คนขับแล้วนะครับคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ชวน Google มาลงทุนบ้างล่ะเพราะ Google ก็ทำออกมานานทำออกมาก่อน Tesla เสียอีกนะครับแต่ด้วยแนวคิดของ Google นะเขาบอกว่าถ้า Product มันยังไม่ Perfect สมบูรณ์เนี่ยเขาจะไม่ทำออกมาขายเด็ดขาดนะมันก็ตรงข้ามกับมุมมองของ Tesla ซึ่ง Tesla มองว่าเฮ้ยของอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้นะเหมือนอย่างมือถือนะ iPhone ออกมามันก็เวอร์ชัน1มันก็ไม่ดีนะมันก็จะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดต iOS ไปให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ Tesla ก็ใช้หลักการเดียวกันนะเก็บข้อมูลนะครับปกติเวลาเราใช้งานเนี่ยอย่างรถ Tesla ยิ่งใช้เยอะมันข้อมูลก็ยิ่งเยอะใช่ไหมมันมีการเก็บข้อมูลผ่านกล้อง 8 ตัวผ่านเซ็นเซอร์ 13 จุดนะครับแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยเข้าไปสู่ Big Data ที่ Data Dojo Center นะฮะแล้วก็ทำให้การ AI เกิดการเรียนรู้นะเขาเก็บภาพเป็น Image Processing ประมวลผลจากภาพเรียนรู้ว่าเอ้ยนี่คือป้ายจราจรนี่คือคนนี่คือรถบรรทุกนี่คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับมันก็คือเขาบอกว่า AI อ่ะมันก็เหมือนเด็กนะมันจะค่อยๆเก่งขึ้นผ่านการเรียนรู้ยิ่งคุณใช้เยอะเก็บข้อมูลเยอะนะมันก็จะเก่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้นะฮะมันก็เลยทำให้จีนเขาก็มองว่าเนี่ยถ้าเราจะเอามาใช้จริงๆเนี่ยหลักการแนวคิดของ Tesla เนี่ยตรงกับในแบบของเขานะครับเพราะประเทศเขาเองเนี่ย 1.39 พันล้านคนเนี่ยอย่างแต่ละปีเนี่ยเขาก็มีคนที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยอย่างน้อยๆปีละ 260,000 คนแล้วนะครับฉะนั้นนะการที่คุณจะมานั่งรอให้ perfect เหมือน Google เนี่ยเมื่อไหร่จะได้ใช้นะก็ไม่ทันกินพอดีนะเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับฉะนั้นเอาแค่พอใช้ได้นะครับแล้วก็คุณก็สร้างกรอบขึ้นมานะครับให้เอามาทดลองใช้ไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์ชีวิตคนนะครับเขาก็สร้างพื้นที่เหมือนเป็น sandbox ขึ้นมาเขาก็ลองบางเมืองเนี่ยพี่ว่าเอ้ยเมืองนี้มีอุปกรณ์ควบคุมที่มันรองรับรถไร้คนขับให้ลองวิ่งในเมืองนี้ก่อนเนาะซึ่งอย่างในที่จีนเองเนี่ยเขาก็สร้างเมืองขึ้นมาเขาเรียกว่าเมืองชื่อสงอันใหม่นะครับอยู่ทางตอนใต้ของปักกิ่งนะห่างไปประมาณ100 โลนะครับซึ่งเมืองนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าอยากเร่งให้รถไร้คนขับเอามาใช้ได้เร็วขึ้นเอามาใช้ได้จริงมากขึ้นนะครับเมืองนี้จะต้องมีสิ่งแวดล้อมนะฮะที่เหมาะกับรถไร้คนขับอย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองนี้ก็จะมีเรื่องของระบบ IoT นะครับมี IoT รถเนี่ยสามารถพูดคุยการจราจรเชื่อมต่อกับตัวในเมืองได้นะเรื่องของระบบ AI นะครับสัญญาณไฟแดงพูดคุยกันนะครับเวลาคนจะข้ามมีกล้องส่องนะครับรู้ว่าเอ้ยคนที่จะข้ามอายุเท่าไหร่เพศอะไรนะครับก็จะไปสื่อสารกับรถนะครับซึ่งในเมืองสงอันนี้นะครับเขาก็ได้เซ็นสัญญากับทางไปตู้นะครับซึ่งเป็นรถขับอัตโนมัติของจีนอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะได้เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวเขาจะลองเอาแท็กซี่ไปตู้เนี่ยมาวิ่งจริงในเมืองนี้นะแหมจีนก็ทำได้นะสั่งอะไรได้อย่างนั้นนะฉับไวมากๆเลยนะครับบอกตรงนี้ต้องเป็นเมืองใหม่ก็สร้างขึ้นได้ทันทีนี่คือ power ในจีนนะซึ่งมันก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมในการสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับอย่างรถแท็กซี่และคนขับนี่เองนะครับ เป็นไงบ้างครับนะก็จะเห็นว่านะเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็แค่จุดเริ่มต้นสู่รถไร้คนขับเท่านั้นเองนะฮะมันไม่ใช่แค่รถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนนะครับแต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เอารถเนี่ยจากน้ำมันเนี่ยมาเข้าสู่ดิจิตอลแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็มีการอัปเดตเพิ่มซอฟต์แวร์เข้าไปจนเป็นรถไร้คนขับอีกหน่อยนะครับผมคาดว่าในอีกประมาณ 8-10 ปีข้างหน้าการขับรถเองอาจจะเป็นเรื่องที่น่าอันตรายดังนั้นนะครับทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยไปนะตามเทคโนโลยีที่มันเติบโตคู่ขนานมาด้วยกันมันไม่ได้มีเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งมันนำหน้านะครับเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นมันคู่ขนานไปแล้วมันจนมาถึงจุดบรรจบก็อาจจะทำให้เกิดรถไร้คนขับหรือรถอัตโนมัติให้ใช้งานได้จริงในวันอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงฮะอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอยากจะสนับสนุนนะครับก็สนับสนุนมาได้ที่ QR code ตามนี้ได้เลยนะฮะหรืออาจจะสนับสนุนเป็นYouTube รายเดือนนะครับหรือ Facebook Support นะหรืออยากจะสั่งเป็นเสื้อ Tesla ก็ทำได้เช่นกันนะครับนะฮะท่านมีอะไรอัปเดตเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ